เผย สี่ วิธีแก้อาการนอนกรนช่วยให้คุณหลับสบาย อาการนอนกรนนะคะเป็นภัยใกล้ตัวนะคะที่หลายคนมักมองข้ามนะคะ อาจจะนำพาซึ่งอันตรายนะคะที่มันซ่อนอยู่ข้างในนั่นเองนะคะถ้าหากเรานอนกรนมากๆนะคะไม่ได้รับการรักษาอาจจะสายเกินแก้ก็ได้นะคะการนอนกรนนะคะเป็นปัญหาที่หลายๆคนเลยนะคะชอบถามหาวิธีแก้ยังไงนะคะอาการนอนกรนถึงจะหายนั่นเองนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าสาเหตุของการนอนกรนนะคะมาจากหลายสาเหตุและแต่ละคนนะคะอาการกรนก็จะแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะและบางทีนะคะอาการกรนนะคะยังส่งผลต่อภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันด้วยนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าโรคไหลตายนั่นเองนะคะเรามาดูกันนะคะว่ามันมีวิธีแก้อะไรมั่งหนึ่งก็คือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะก็คือว่านอนอย่างน้อยหกชั่วโมงนะคะแล้วก็เข้านอนตื่นนอนนะคะให้ตรงเวลาเสมอนั่นเองนะคะงดเครื่องดื่มที่มีจำพวกแอลกอฮอล์นะคะพวกเหล้าพวกเบียร์พวกไวน์นั่นเองนะคะแล้วก็งดการใช้ยานอนหลับเป็นที่ติดต่อกันเป็นเวลานานนั่นเองนะคะสองก็คือว่าให้นอนตะแคงนั่นเองนะคะเพราะส่วนใหญ่แล้วเราอะค่ะชอบนอนหงายกันใช่ไหมคะการนอนตะแคงนะคะจะช่วยลดอาการกรนให้น้อยลงนั่นเองนะคะสามการใช้เครื่อง ซี แพค นั่นเองนะคะหลังจากที่เราทำ ดูแลนะคะวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองมาแล้วมันไม่ได้ผลใช่ไหมคะแล้วมันมีอาการกรนที่รุนแรงค่ะเราควรไปปรึกษาคุณหมอนะคะเพื่อเข้ารับการรักษาด้วยเครื่อง ซี แพค นั่นเองนะคะเป็นเครื่องมือที่แพทย์ทั่วโลกเขายอมรับในการรักษาอาการกรนนะคะสี่ก็คือว่าถ้ามันไม่หายต้องมีการผ่าตัดนั่นเองนะคะอาการกรนนะคะถ้าเรารักษาด้วยเครื่อง ซี แพค แล้วมันไม่หายนะคะขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่าต้องผ่าตัดนั่นเองนะคะทั้งสี่ข้อนี้นะคะพิสูจน์มาแล้วค่ะว่าได้ผลจริงนะคะเว้นแต่มีข้อแม้ว่าเราต้องลงมือทำจริงๆนะคะถึงจะได้ผลเท่านั้นนะคะและเราก็ต้องเลือกด้วยนะคะว่าสี่วิธีนี้นะคะวิธีไหนเหมาะกับเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ